กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ ลุงหลอด FC มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟน้อยนะครับ ขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้ว บางส่วนนะครับ วันที่ 9 มกราคม 2568 นะครับ ณ สนามบึงกาฬนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ กำไลทองนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 205 วิถึง 215 วิ ได้ 120 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 นะครับ สบายดีนะครับ ท่อนิ้วนะครับ 80 90 ได้ 200 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ เพชรเอกนะครับ เพชรเอกนะครับ ขนาดท่อ 2 70 73 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 4 ขอนแก่นนะครับ ขนาดท่อ 2 55 60 ได้ 280 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 5 ทศกัณฐ์นะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 74 84 ได้ 325 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 เสี่ยบาทนะครับ 75 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 330 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 7 สิงห์ดำนะครับ 72 75 ได้ 260 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 8 อ.หนองคายนะครับ 70 75 ได้ 265 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 9 น้องภาคินนะครับ 75 เบอร์เดียวได้ 295 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 10 ต่อเจริญนะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 210 คะแนนนะครับ ไม่ผ่านนะครับ เปิ้นติ๊กสีเขียวนี่บ่แน่ใจนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะบ่ชัวร์นะครับผม บั้งนี้ก็ผ่านไปก่อนนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ น้องจีจี้นะครับ 80 90 นะครับ ขนาดท่อ 1 นิ้วนะครับ ได้ 210 คะแนนผ่านครับ บั้งต่อมานะครับ บั้งที่ 12 เพชรเอกนะครับ 70 73 นะครับ ได้ 183 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 13 สุริยานะครับ ขนาดท่อ 2 65 70 ได้ 345 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 14 บิ๊กหำนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 49 54 ได้ 306 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 15 นะครับ หนุ่มภูเก็ตนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 73 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 325 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 16 นะครับ ฟ้ามงคลนะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 115 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 เสี่ยบาทนะครับ 77 เบอร์เดียวได้ 265 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 18 สุมาวินนะครับ ขนาดท่อ 2 52 57 ได้ 195 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 19 โลซานะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 110 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ได้ 110 บ่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ สิงห์ดำนะครับ 72 75 ได้ 165 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 21 เพชรบ้านเสียวนะครับ 57 62 ได้ 83 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 22 ทศกัณฐ์นะครับ 74 84 ได้ 305 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 23 นะครับ หนุ่มภูเก็ตนะครับ 75 เบอร์เดียวนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ ได้ 300 พอดีผ่านครับ บั้งที่ 24 นะครับ อ.สุพลนะครับ ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 275 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 5 ปาหมอทองนะครับ ขนาดท่อ 2 60 70 ได้ 140 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 26 สุริยานะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 27 นะครับ เสี่ยบาทนะครับ 75 เบอร์เดียวได้ 255 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 28 น้องยุ้ยนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 305 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 29 นะครับ อ.หนองคายนะครับ 70 75 ได้ 300 พอดีผ่านครับ บั้งที่ 30 นะครับ ทศกัณฐ์นะครับ 80 90 ได้ 320 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 31 เสี่ยบาทนะครับ 73 เบอร์เดียวได้ 230 คะแนนไม่ผ่านนะครับผมนะ ดีใจนำผู้โชคผู้หมานผู้บ่หมาน สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ